ไมค์พิรัชต์ถึงกับซึมโดนแบมแบม GOT7 บอกชอบตั้งแต่ 3 ขวบแฟนๆแห่ปลอบใจ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆอดที่จะเอ็นดูไม่ได้ เมื่อแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT7 ได้สร้างตำนานกลางคอนเสิร์ต 2023 to 2024 แบมแบม The First World Tour Area 52 in Bangkok ล่าสุดไมค์พิรัชต์ศิลปินในตำนานก๊อปไมค์ก็ออกมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มแบมแบมอีกครั้ง โดยไมค์ได้ไลฟ์สดคุยกับแฟนๆ ผ่านทาง TikTok จากนั้นก็มีแฟนคลับคนหนึ่งพิมพ์ว่าหนูสามารถเป็นลูกพี่ไมค์ได้ค่ะ หนุ่มไมค์ก็ทำ reaction แบบเจ็บปวดหัวใจ ก่อนจะเล่าว่าเจ็บปวดมาก วันนี้เจอแบมแบมเขาก็พูดว่าพี่ไมค์เป็นไอดอลชอบพี่ตั้งแต่ 3 ขวบ ทำเอาไมค์อึ้งและไปไม่เป็นได้แต่คิดว่านี่เราเดบิวต์ตั้งแต่น้องเขา3 ขวบเลยเหรอ เราก็แบบช็อก นี่เราอายุเท่านี้แล้วเหรอเนี่ยทำเอาแฟนๆถึงกับขำปนเอ็นดู อยากปลอบพี่ไมค์ว่าแบมแบมคงจะสับสนนับอายุผิด เพราะไมค์กับแบมแบมอายุห่างกันแค่ 7-8 ปีก๊อปไมค์เปิดตัวเป็นศิลปินอย่างเป็นทางการในปี 2005 ตอนนั้นแบมแบมน่าจะอายุประมาณ 8 ขวบ หรือหากย้อนไปช่วงเปิดตัว G Junior ในปี 2003 แบมแบมก็อายุประมาณ 6 ขวบเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้ไมค์จะรู้ความจริงแล้วหายซึมหรือยัง